สวัสดีครับมีโอนะฮะ คือมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์สอบถาม อันนี้เป็นคอมเมนต์ที่ดีนะ แต่ ก็อาจจะไม่ค่อยมีใครมาคอมเมนต์กันแบบนี้นะครับผมแต่ผมก็จะพยายามทำคลิปบอกแล้วกัน มีคนมาคอมเมนต์ว่าตั้งแต่ผมอยู่เกาหลีมาเนี่ย เคยเจอคนไทยในเกาหลีใต้เนี่ยแบบแปลกๆบ้างไหมอะไรแบบนี้นะฮะเจอคนแปลกๆบ้างไหม จริงๆอ่ะผมมาอยู่ในประเทศเกาหลีใต้นั้นเพื่อนก็ประมาณ9ปี10ปีเนี่ยก็เจอนะเจอคนแปลกๆอยู่นะ หลากหลายประเภทนะครับผมแต่อาจจะแปลกแค่สำหรับผม สำหรับเพื่อนๆอาจจะไม่แปลกก็ได้นะครับผมอันนี้ผมมี เรื่องเล่าแล้วกันเอาคิดซะว่าเป็นเรื่องเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะฮะเอาให้เพื่อนๆไปคิดกันเอาเองนะครับว่า เขาแปลกไหมหรืออาจจะแปลกแค่สำหรับผมคนเดียวนะครับผมก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับผม ก็คือหลายๆคนทราบดีนะครับว่าผมเนี่ยช่วยคนไทยในเกาหลีใต้มาก็หลายปีแล้วนะครับผมจริงๆผมทำมาก็หลายปีแล้วนะ ต่ำๆก็มี5ปีนะครับผม ก็ จากเราเคยลำบากมาก่อนนั้นเพื่อนเราคนเคยลำบากมาก่อนอะไรที่พอจะช่วยคนอื่นได้ผมก็ช่วยนะฮะ อันนี้เรื่องนี้น่าจะประมาณสัก3หรือ4ปีมาแล้วผมก็ไม่แน่ใจนะน่าจะต่ำๆก็มี3ปีนะฮะ ก็มีน้องผู้ชายคนนึงเขาติดต่อมาหาผมนะครับผมอายุประมาณ25 26 25 26 27ประมาณนี้ตัวเลขกลมๆนะ ทักมาบอกว่า เนี่ยตอนนี้ทำงานอยู่โรงงานเจอ เงินไม่ดีนะครับผมอยากได้เงินเร็วๆอยากทำงานอาร์ไบต์นะ ก็อยากจะมาทำงานกับผมอะไรแบบนี้นะผมให้ผมช่วยนะครับตังค่ารถก็ไม่มีผมก็ออกค่ารถไปให้ตอนนั้นค่ารถแพงมากเลยเมื่อ3ปีที่แล้ว เป็นเงินวอนน่าจะ700,000 วอนนะครับผมถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 20,000 ค่ารถนะ ยืมตังผมก่อนนะครับผมก็ ออกค่ารถให้เขาแล้วก็ให้รถแท็กซี่ไปรับนะครับ แล้วก็หางานให้เขานะ จุดมุ่งหมายของเขาคืออยากทำงานที่ได้เงินเร็วๆนะครับผมเพราะว่าเขาทำงานเป็นเดือนนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเขาให้เหตุผลว่าคนเยอะด้วยผมไม่อยาก รู้จักคนเยอะผมก็เลยบอกว่าถ้าทำงานสวนคนก็เยอะเหมือนกันนะเขาบอกไม่เป็นไรแต่ว่าได้เงินเร็วนะครับ ผมก็ทำได้ ผมก็คิดว่าก็เป็นคนหนึ่งปกตินะเหมือนคนทั่วไปนั้นเพื่อน แต่เหตุการณ์มันไม่ได้เป็นอย่างที่ผมคิดนะครับผม พอน้องเขามาถึงปุ๊บเนี่ย คือน้องเขาไม่มีอะไรเลยทั้งที่เขามาอยู่เกาหลีได้เดือนนึงแล้วนะ น้องเขาไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยมีแค่กระเป๋าใบเดียวนะครับผมเหมือนแบบไปต่างจังหวัดอะแต่นี่มันต่างประเทศไงเขามีแค่กระเป๋าใบเดียวผมก็แปลกใจแล้วนะว่าทำไมมีแค่กระเป๋าใบเดียวนะฮะ เดี๋ยวไว้ต่อ EP 2นะครับผม EP เดียวไม่จบนะครับเดี๋ยวไปต่อ EP 2นั้นเพื่อน EP 2นั้นเพื่อน EP 2นะฮะหลังจากที่น้องเข้ามาถึงเนี่ยผมก็แปลกใจแล้วว่าทำไมกระเป๋ามีแค่ใบเดียวทั้งที่ตัวเองมาอยู่เกาหลีเกือบเดือนแล้วน่าจะมีของชงของใช้บ้างนะครับแต่อันนี้คือไม่มีอะไรเลยแต่ก็ ความคิดเห็นส่วนตัวเขาคงจะมีเหตุผลของเขานะน้องอาจจะมีเหตุผลของน้องนะที่อาจจะยังไม่ซื้อของแล้วอยู่มาได้ยังไงผมก็แปลกใจใช่ไหม ที่สำคัญนั้นเพื่อนน้องเขาตัวใหญ่นะฮะตัวสูงกว่าผมน่าจะเกือบ180อะแล้วสักเยอะมากนะ สักตรงคอด้วยนะครับผมแล้วก็สักแขนสองข้างเลยแล้วเป็นคนแบบนิ่งๆเงียบๆเป็นคนแบบไม่ค่อยพูดถามคำตอบคำประมาณนี้เหมือนแบบเวลาพูดก็แบบ เย็นๆขนลุกขนลุกเหมือนกันนะเวลาน้องเขาพูดนะฮะ ก็มาถึงช่วงเย็นๆนะฮะบ่ายๆเย็นๆนะก็ผมก็พาไปซื้อของอะไรเรียบร้อยนะผมก็ให้ยืมตังค่ารถด้วยแล้วก็ พาไปซื้อของใช้ด้วยนะครับ ไปซื้อ หลายอย่างนะครับของใช้แต่ว่าน้องเจาะจงเลยคืออยากกินเบียร์มากเลยวันนั้นนะ ก็ เหนื่อยนะคงจะเดินทางมาเหนื่อยก็ตอนเช้าก็หยุดพักอีกวันนึงแล้วก็ค่อยไปวันมะรืนนะฮะตอนเช้าก็น้องก็หยุดงานนะก็อยู่ในบ้านคนเดียวนะครับผมในบ้านผมที่ผมเช่าไว้นะ น้องก็อยู่ พออยู่ปุ๊บก็คุยกับตอนเย็นก็กลับมาเหตุการณ์ยังปกติอยู่นะวันนั้นแต่ก็คือกลับมาถึงผมกลับมาจากทำงานนะเห็นน้องอยู่อะ ขวดเบียร์หลายขวดมากเลย นะครับผมก็แปลกใจอุ้ยกินคนเดียวเลยเหรอ ครับพี่ผมเครียดๆโอเคเราเข้าใจว่าคนแบบเหมือนจะตื่นที่ไงคงจะแบบตื่นเต้นอะไรแบบนี้โอเคโอเค พรุ่งนี้พร้อมทำงานไหม โอเคพร้อมครับ คือผมเนี่ยไม่ได้ไปทำงานกับน้องเขานะคนละที่นะครับคนละที่ แต่ว่าผมก็ฝากหลายคนที่ไปดูแลน้องเขานะฮะก็เหมือนปกติแหละเหมือนคนอื่นนะฮะก็เลยบอกน้องว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเดี๋ยวไปทำงานกับเพื่อนพี่นะตรงนี้นะอะไรนะมีหลายคนนะไม่ต้องห่วงคนไทยเยอะอะไรแบบนี้นะฮะ รุ่งเช้า ตื่นปุ๊บ นัดแล้วนะว่าตื่นตอน6 โมงเพราะไปทำงานตอนประมาณ6 โมงกว่าๆช่วงนั้นนะฮะ ตื่นประมาณสักอะไรก็แล้วแต่แต่ว่า6 โมงเนี่ยต้องพร้อมแล้ว พอถึง6 โมงน้องยังไม่ตื่น ยังไม่ตื่นเลยนะผมก็แปลกใจเฮ้ยทำไมไม่ตื่นวะผมก็แบบมันคงจะแฮงก์หรอวะผมก็เลยไปเรียก เฮ้ยตื่นเนาะทำงานปะเนี่ยโอ้ทำพี่เหมือนตกใจแล้วก็รีบวิ่งเข้าห้องน้ำ มารีบแปรงฟันแต่งตัวแต่ก็ยังดีมันคงจะแฮงก์อะแหละ ก็ไปทำงานปกติเหตุการณ์ปกตินะก็ไปทำงาน ตอนเย็นกลับมาผมไม่ได้ไปทำงานด้วยไงผมไม่รู้ว่าน้องเขาทำงานอะไรยังไงนะ ตอนเย็นกลับมา โอ้โหคนไทยหลายคนเลยนะยืนกัน 4-5 คนอะ พูดกับผมเป็นเสียงเดียวเลยนะครับว่า เอามาจากไหนเนี่ยเอาไปที่เดิมไม่เอา ฉันก็เลยบอกเอ้าทำไมฮะมีอะไรครับ โอ้โหมันทำงานไม่ได้หรอกแบบเนี้ยเฮ้ยผมตกใจมากเลยเดี๋ยวไปต่อ EP 3นั่นเพื่อนไม่มีเวลา EP 3นะครับผม หลังจากที่หลายคนพูดอย่างนั้นแล้วนะครับว่า น้องคนนี้ทำงานไม่ได้นะฮะผมอ่ะด้วยความที่ผมเป็นคนเอาน้องเข้ามาแล้วก็หลายคนที่พูดแบบนั้นก็คือผมเป็นคนเอามาแล้วนะ ก็บอกว่าน้องอะทำงานไม่ได้หรอก ผมเฮ้ยทำไมดูถูกน้องคนนี้จังวะทั้งที่เพิ่งเจอกันวันแรก น้องมันก็ยืนนิ่งแล้วคนอื่นก็ยืนต่อว่าแล้วมีคนเกาหลีด้วยนะเถ้าแก่เกาหลีบอกว่าไม่เอา ไม่เอาคนนี้ ผมด้วยความที่แบบผมไม่รู้เรื่องอะไรไงผมก็เฮ้ยทำไมไปพูดอย่างนั้นขอเหตุผลหน่อยเอาเหตุผลดีๆกว่านี้หน่อยคืออย่าอยู่ๆมาไล่หรือว่าไล่ออกอะไรแบบนี้ไม่เอาเอาเหตุผลมาคุยกันสิผมก็ถามคนเกาหลีนะครับเถ้าแก่ว่าทำไมถึงจะไล่ออกเถ้าแก่ก็บอกไม่เอาเอาไปเลย เอากลับไปคือปกติคนเกาหลีเขาไม่เคยพูดอย่างนี้ไง อันนี้คือเขามาบอกผมอย่างเงี้ยคือไม่เอาคนนี้อ่ะผมก็แบบแปลกใจทั้งที่สูงใหญ่นะครับผมคือมีกำลังด้วย ผมก็เลยถาม คนไทยนะเขาก็เล่ามาให้ผมประมาณว่าน้องคนนี้ไปทำงานใช่ไหมสูบแต่บุหรี่ทั้งวัน สูบบุหรี่ทั้งวันไม่ช่วยใครเลยใครบอกอะไรสอนอะไรก็ไม่ฟัง ผมก็เลยบอก โอ้ทำไมแบบคิดกับน้องมันอย่างนี้น้องมันเพิ่งมาน้องมันอาจจะไม่มีเพื่อนก็ได้นะครับผมก็ยังมองในแง่ดีอยู่ไงผมก็เลยบอกโอเคเถ้าแก่ก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาคนไทยที่อยู่ที่เป็นเพื่อนร่วมงานก็คือ บูลลี่อ่ะ แต่ผมคือผมไม่รู้ไงแต่ผมบอกผมขออีกวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะไปทำงานด้วยเดี๋ยวผมจะเป็นคนสอนน้องมันเองบอกกับเถ้าแก่นะอย่าเพิ่งไล่ออกขอโอกาสให้น้องมาได้ทำงานอีกวันหนึ่งผมจะเป็นคนสอนเองนะ พอรุ่งเช้าใช่ไหมผมก็นัดมันใช่ไหมว่าตื่นตอนนี้ตอนนี้นะ ตอนเช้ามันไม่ยอมตื่นนะครับ ผมไปเรียกอีกวันหนึ่งก็ไปเรียก ไปทำงานป่ะน้องไปพี่พออาบน้ำปุ๊บ อาบน้ำประมาณ10 นาทีจนรถออกแล้วอะแต่ผมบอกว่าเดี๋ยวเอารถตามไปทีหลังไปก่อนได้เลยเดี๋ยวรอมันล้างหน้าแป๊บนึงจนผมเอ้ยเสร็จยังวะพี่รออยู่ข้างล่างนะ พี่ผมว่าผมไม่ไปแล้วเอ้าผมนึกในใจอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ทำไมอะ ไม่ไปทำงานทำไมไม่ไปแล้วมันก็ตะโกนออกมาจากห้องน้ำนะครับว่าเดี๋ยวเงินพี่ค่ารถที่ผมเหลือก็ของทุกอย่างที่ผมยืมไปอ่ะเดี๋ยวผมจะโอนเป็นเงินไทยให้นะจ่ายเป็นเงินไทย ผมก็แบบเอ้ยใจเย็นๆดิมีอะไรหรือเปล่าคุยกับพี่ได้นะมีอะไร มันก็ตะโกนออกมาจากห้องน้ำนะเพื่อนบอกว่า ไม่ไหวแล้วพี่ ผมไม่เคยทำงานเหนื่อยแบบนี้ ผมว่าผมไม่ไหวผมจะกลับไทย ผมตกใจเลยเฮ้ยอะไรวะมึงมาเสียตังค์คือแบบคือมันมีแต่คนที่แบบพยายามจะสู้ไงแต่อันนี้คือแบบมันถอดใจอะไรไปหมดเลยอะต่อให้ผมจะคะยั้นคะยอมาขนาดไหนนะว่าเอ้ยอยู่เถอะเดี๋ยวพี่ช่วยนะอะไรอย่างนี้มันก็ไม่เอาเลยนะฮะเพื่อนๆ ก็คือแบบ แปลกใจนะว่าทำไมยอมเสียเงินจะโอนเงินไทยให้ผมแล้วก็แบบจะกลับไทยอะไรแบบเนี้ยผมก็เพิ่งเคยเจอแบบนี้ไงฮะเดี๋ยวไปต่ออีก EP หนึ่งนะครับผมไม่พอนะฮะ EP 4 นั้นเพื่อนเดี๋ยว EP นี้น่าจะจบแล้วนะครับผมยาวจริงๆนี่ผมพยายามย่อแล้วนะ ก็คือหลังจากที่น้องอ่ะมันบอกว่ามันจะออกใช่ไหมผมก็พยายามจะคะยั้นคะยอเฮ้ยทำเถอะอะไรทำไมสู้ดีอะไรแบบนี้แต่ว่า น้องมันก็ไม่ไหวนะครับผมก็เลยบอกว่าถ้างั้น เอาเบอร์โทรแม่มาหน่อยเดี๋ยวพี่จะโทรไปหาแม่น้องหน่อยที่ว่า พี่จะขอคุยอะไรด้วยหน่อยมันก็เอาเบอร์โทรแม่มันมาให้ผมนะที่ไทยนะผมก็เลยโทรไปหาแม่มันนะครับคือ จับใจความได้คร่าวๆบ้านไม่มีเงินนะครับผมที่บ้านไม่มีเงิน คือไม่ได้ว่าดูถูกอะไรก็แต่ว่าแม่เขาบอกว่าที่บ้านไม่มีเงินเลยคือส่งให้ลูกชายมา แต่แม่เขาน่ะมีลูกชายคนเดียวนะครับผม แล้วเขาก็รู้อยู่คือแม่แกก็รู้อยู่ว่าลูกชายแกเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยสู้งานเพราะไม่เคยทำงานหนักนะครับ แต่ก็พยายามอยากจะส่งมาเพราะว่าน้องเขาก็อยากมาแต่ผลสุดท้ายก็ทำงานไม่ได้นะครับผมก็ แกก็บอกว่าถ้างั้นน่ะแกจะส่งลูกชายแกกลับ อยากให้มีโอเนี่ยช่วยหน่อยได้ไหมแม่ก็ไม่มีเงินไม่เยอะ ผมพูดตรงๆผมก็ลดเงินให้เขาแหละก็แต่ก็เอานะครับผมแต่ก็ไม่ได้เอาเยอะนะครับผม ก็ จน เคลียร์เรื่องเงินเลยเรียบร้อยผมก็บอกน้องว่าโชคดีนะเดี๋ยวพี่ไปส่ง น้องบอกว่าไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องไปส่งผมผมเห็นคิวแท็กซี่แล้วตรงนี้ก็คืออยู่ใกล้ๆห้องผมมีคิวแท็กซี่ไงน้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะเดินไปคิวแท็กซี่เอง รุ่งเช้าของอีกวันนึงหลังจากที่เคลียร์ปัญหากันจบแล้วนะเพื่อน น้องบอกเดี๋ยวผมจะเดินไปเองนะครับ อันนี้คือ เหมือนจะจบแล้วใช่ไหมเหมือนจะกลับไทยเหมือนจะอะไรแล้วน้องเขาจะดำเนินการเองอะไรหมด ผมไปทำงานแล้วน้องบอกว่าเดี๋ยวรุ่งเช้าเดี๋ยวผมจะไปเองนะครับผมก็เห็นน้องมันเดินมานะผมไปทำงานน้องก็เดินจะไปคิวแท็กซี่แล้วนะ ผ่านไปปกตินะครับผมตอนเย็นหลังจากที่ผมกลับมาจากทำงาน มีตำรวจมาหาผมที่บ้าน ตำรวจนะ <laughs> ได้ยินไม่ผิดนะครับตำรวจนะ เรียกผมมิวมิวตำรวจรู้จักชื่อผมด้วยนะผม มานี่หน่อย ขึ้นรถ ตำรวจเรียกผมขึ้นรถอ่ะผมตกใจอะไรวะ <laughs> กูทำอะไรผิดวะเนี่ย พาผมไปผมนึกว่าพาผมไปโรงพักไปไหน พาผมไปตรงศาลา ไอ้น้องคนนั้นอ่ะที่บอกว่าจะไปเมื่อเช้าอ่ะมันยังนอนอยู่ตรงศาลาเลยกินเหล้าขวดเหล้าเต็มเลยอ่ะบุหรี่ตั้ง ผมตกใจมากเลยเฮ้ยผมไปถามว่าเฮ้ยมึงยังอยู่อยู่เนี่ยกูนึกว่ามึงกลับไทยไปแล้วนึกว่าอยู่สนามบินไปแล้วมันนอนอยู่ตรงศาลาเฉยอะ คือแบบ พี่ไม่ต้องมายุ่งกับผมก็ได้เลยผมอยู่นี่แหละว่า คือมันคิดว่ามันอยากจะให้ตำรวจอะจับแล้วเดี๋ยวมันก็จะไม่ต้องดำเนินการอะไรแล้วเขาจะส่งกลับเองมันคิดแบบนี้นะผมถามมานะผมก็เลยว่าเฮ้ยนี่มันเกาหลีนะมันไม่ใช่บ้านเรานะเฮ้ยคือแบบทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินหมดนะครับผมเราจะกลับเขาไม่ได้ว่าจะ ให้เราเดี๋ยวไปต่ออีก EP นึงเพื่อนๆไม่ทันจริงๆนะครับไม่พอนะฮะ ก็ EP ที่5เลยนะครับผม <laughs> จริงๆผมก็เล่าจนเหนื่อยเนี่ยอันนี้ผมก็ย่อๆแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็ ก่อนที่ผมจะเอาตัวน้องเขาออกมาจากตรงนั้นได้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับผมเพราะน้องเขาจะนอนตรงศาลาอย่างเดียวนะฮะเขาบอกจะรอให้ตำรวจมาจับแล้วก็ส่ง ผมก็พยายามอธิบายให้น้องเขาฟังนะครับว่า ในประเทศนี้นะครับผมการที่เราจะกลับ บ้านเกิดเราหรืออะไรนะมันต้องใช้เงินซื้อตั๋วเองนะครับไม่มีใครเขาจับส่งกลับอะไรแบบนี้หรอกนะครับ ก็อธิบายนานใช้เวลานานมาก ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งคนนะครับแปลกๆสำหรับผมนะเพราะว่า ไม่ค่อยเจอแบบนี้นะครับผมก็อาจจะแปลกสำหรับผมคนเดียวไงแต่เพื่อนๆก็ลองคิดดูเองนะครับว่าแปลกไหมนะฮะ ก็เรื่องนี้มีให้มีข้อคิดอยู่อย่างหนึ่งนะครับผม สำหรับคนไทยที่จะมาเนี่ย เราต้องรู้ขีดจำกัดของเราก่อนนั้นเพื่อนว่าเราสามารถทำงานในประเทศนี้ได้ไหมนะครับ คุณอาจจะคิดว่าคุณไหวนะครับเห็นเขาแชร์ในโซเชียลว่าเอ้ยงานไม่หนักทำได้อย่างนั้นอย่างนี้นะฮะจริงๆแล้วประสบการณ์จริงอาจจะเหนื่อยแล้วก็หนักมากกว่านั้นก็ได้นะครับผมหรืองานสวนงานเกษตรที่คุณเห็นเนี่ย เพื่อนๆก่อนจะได้เงินแต่ละบาทนี่เหนื่อยมากนะครับผมจริงๆนะฮะ ก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับผมที่คิดจะมาเกาหลีใต้ก็ดูขีดจำกัดของตัวเองก่อนว่าทำงานได้หรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่ใช่ดูถูกนะแต่ว่าหวังดีนะครับผมก็ ไม่งั้นมันจะเสียเงินเสียทองนะครับเหมือนน้องคนนี้นะฮะก็ ถ้าน้องดูอยู่นะก็ ฝากทักทายด้วยแล้วกันนะครับผมไว้วันไหน เดือนไหนสู้ไหวก็ค่อยกลับมาสู้ใหม่แล้วกันนะครับแต่ถ้ายังไม่มีแรงหรือยังประสบการณ์น้อยหรือว่าแบบว่าเราจะกะมาย้ายหรือว่าอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งมาใจเย็นๆนะครับให้เราพร้อมจริงๆไม่งั้นจะเสียเงินเสียทองเสียเวลาด้วยนะฮะ โอเคนะครับเพื่อนๆยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมยังไงก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าเดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าให้ฟังว่า มีอีกหลายประเภทนะที่ผมเจอแปลกๆนะครับผมโอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ